เงินมันหายไปไหนห้าสิบบาทเนี่ย หายไปไหน
พอดีพ่อเดินกลับมาเจอไอ้พ่อหนุ่มคนไหนไม่รู้ว่า พ่อถามบอกเขาบอกว่ารถเขาเสีย บังเอิญพ่อรู้จักช่างก็เลยโทรเรียกช่างมาช่างก็เลยมาดูแลให้นิดหน่อยก็เลยเขาเรียกห้าสิบบาท แต่เขาไม่มีตังค์พ่อเลยจ่ายไปก่อน
ทำไมพ่อสะเอะไม่เข้าเรื่องแบบนี้เนี่ยอยากจะใจบุญไม่เข้าเรื่อง
พ่ออยากรู้จริงอะ ว่าหนูอะเอาตังค์ไปทำอะไร
หนูจะเอาเงินไปซื้อของให้ผู้ชาย พ่อดูนะหนูจะเอาเงินไปซื้อของให้ผู้ชายในวันครบรอบ
ดาจะไปไหนลูก
จะไปหาอะไรกินกับแฟนซะหน่อยอ่ะ
ฮะ แกมีแฟนแล้วเหรอ
อืมใช่ ทำไมอ่ะ
พ่อไม่ทำไมแต่พ่อแค่เตือนว่าแต่พ่อกับใครนะดูให้มันดีๆหน่อยนะลูกนะ
พ่อหยุดเลยไม่ต้องมาสอนหนูโตแล้วพ่อหนูจะคบกับใครมันก็เรื่องของหนู เออ พ่อเงินมาสักห้าร้อยสิ
หืสองสามวันก่อนเนี่ย พ่อก็ให้ไปห้าร้อยแล้วนะ
โหพ่อนั่นมันก็ตั้งสองสามวันก่อนแล้วพอมาวันนี้เงินมันก็ต้องหมดแล้วอะสิ เอานะรีบๆเอามา
แล้ว ที่ลูกทำงานอ่ะ ไม่เอาออกมาใช้อะลูก
เงินที่หนูหามาได้หนูก็ต้องเก็บไว้ซื้อของของหนูหนูจะเอามาใช้ได้ยังไงพ่อรีบเอามาเหอะนะหนูรีบ เร็วๆพ่อหนูสายแล้วเนี่ย แค่เนี้ย
ทำไมมาช้าจังอะดา
อืมก็พ่อดาดิถามโน่นถามนี่บ่นโน่นบ่นนี่อยู่นั่นแหละกว่าจะให้เงินที่ดาขอได้อ่ะ
ขอเงิน
อืม
หมายถึงดาขอเงินพ่อเหรอ
ใช่ทำไมหรอ
เอ้า ไหนดาบอกว่าดาทำงานแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังไปขอเงินพ่ออยู่อีกอะ
ก็เงินที่ดาหามาได้อ่ะดาก็อยากจะเก็บไว้ซื้อของที่ดาอยากได้ไง
อืมแต่เท่าที่รู้มาเนี่ย พ่อดาเป็นแค่ช่างซ่อมรองเท้าไม่ใช่เหรอ รายได้ก็ใช่ว่าจะดีนะ อย่าไปเบียดเบียนแกเลย
แหม เพิ่งคบกันได้ไม่กี่เดือน ก็รู้ขนาดนี้ซะแล้ว รู้เยอะนะเราอะ
แต่วุฒิพูดจริงๆนะเรื่องที่ว่าดาของเงินพ่ออะวุฒิว่ามันไม่สมควรอะ
อะไรของวุฒิเนี่ย วุฒิเป็นอะไร วันนี้กะจะมากินข้าวไปเที่ยวด้วยกันต่อแบบสนุกสนุกอะ วุฒิจะซีเรียสอะไรนักหนา ถ้าวุฒิซีเรียสขนาดเนี้ย เดี๋ยวดาวเอาเงินกลับไปคืนพ่อก็ได้ไปละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาดาดา โอเคโอเคโอเค วุฒิไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น คือใจเย็นๆนะดา อ่ะโอเค เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กัน จบเนาะ เอาเป็นว่าวุฒิขอโทษแล้วกันเนาะ
จริง จริงนะ
จริงจ้ะจริง
อ้าวดา กินข้าวยังลูก
กินแล้ว
แล้วไม่ไปทำงานเหรอ
วันนี้วันหยุด
อ๋อเออแล้วอืม
โอ้ยพ่อมีอะไรจะพูดก็พูดมาตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมโอ้ยน่ารำคาญ
คือพ่อว่าจะยืมตังค์หนูสักห้าร้อยสิลูก
ยืมเงินหนู พ่อเนี่ยนะจะยืมเงินหนู แล้วค่าจ้างซ่อมรองเท้าพ่อมันไปไหนหมดอ่ะ เห็นเมื่อเช้าลูกค้ามาเอารองเท้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คือลูกค้ามาเอาก็จริงอะลูกแต่ว่าลูกค้าเขาไม่รู้ทำกระเป๋าหายหรือว่า ลืมเอาตังค์มา ก็เลยมาเอารองเท้าไปก่อนพ่อเลยให้ไปก่อนว่าเดี๋ยววันหลังเขามาจ่ายให้
โอ้ยพ่อทำไมโง่แบบนี้เนี่ยลูกค้าพ่อเขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วเอารองเท้าไปให้เขาทั้งที่เขายังไม่ได้ให้เงินพ่อเนี่ยนะ โอ้ย พ่อนี่แก่แล้วแก่เลยจริงๆ
คือพ่อดูว่าเขาอะ ไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอกเดี๋ยวเขาคงมาใช้เองแหละ
พ่อ คนสมัยนี้มันดูกันแค่ภายนอกที่ไหนอะ
สรุปจะให้พ่อยืมห้าร้อยไหมเดี๋ยวสิ้นเดือนนะเบี้ยผู้สูงอายุออกอ่ะพ่อจะจ่ายคืนให้
จะเอาไปทำอะไร
พ่อจะเอาไปเตรียมซื้อของอ่ะ จะใส่บาตรพรุ่งนี้ ทำบุญให้แม่แกนั่นแหละเพราะว่าพรุ่งนี้ ครบสองปีแล้วนะที่แม่แกจากไปอ่ะ
อืมอืมก็ได้ แต่พ่อต้องรีบคืนนะเพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนฉันต้องซื้อของ
ได้ได้ลูก
อ่ะ เก้าพันสอง เก้าพันสาม เก้าพันสี่ เก้าพันห้า อยู่กับพ่ออีกห้าร้อย ก็จะครบหนึ่งหมื่นบาทพอดี รอก่อนนะจ๊ะ อ่ะพ่อมาพอดีเลยอ่ะเงินห้าร้อยอ่ะ ที่ยืมไปอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ไหนอ่ะ โอ้ยเอามานี่
คือ
สามสี่ พ่อ เดี๋ยวนะ เงินมันหายไปไหนห้าสิบบาทเนี่ย หายไปไหน เงินมันหายไปไหนเนี่ยพ่อ
คือว่า พอดีพ่อเดินกลับมาเจอไอ้พ่อหนุ่มคนไหนไม่รู้ว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนเห็นเดินเข็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ พ่อถามบอกเขาบอกว่ารถเขาเสีย บังเอิญพ่อรู้จักช่างก็เลยโทรเรียกช่างมา ช่างก็เลยมาดูแลให้นิดหน่อยก็เลยเขาเรียกห้าสิบบาท แต่เขาไม่มีตังค์พ่อเลยจ่ายไปก่อน
พ่อพ่อนี่สะเอะไม่เข้าเรื่องจริงๆวันนี้พ่อต้องเอาเงินมาคืนฉันห้าร้อยแต่พ่อกลับเอาเงินมาให้คนอื่นเนี่ยนะ อยากจะใจบุญไม่เข้าเรื่อง
หือ ทำไมหนูโกรธพ่อมากมายขนาดนี้อ่ะกับแค่ห้าสิบบาทอ่ะ ทีเวลาดาขอพ่อพ่อไม่เคยบ่นสักคำเลยนะ พ่ออยากรู้จริงอ่ะ ว่าหนูอ่ะเอาตังค์ไปทำอะไร
หนูจะเอาเงินไปซื้อของให้ผู้ชาย พ่อดูนะหนูจะเอาเงินไปซื้อของให้ผู้ชายในวันครบรอบ
แต่วุฒิไม่อยากได้อะ
วุฒ มาได้ไงอะ
ก็มาตาม location ที่ดาส่งให้วุฒิไง
อ้าวพ่อหนุ่ม เป็นแฟนกับดาลูกลุงเหรอ
ครับ
เดี๋ยวนะ นี่ วุฒรู้จักพ่อดาด้วยเหรอ
คือ พ่อหนุ่มคนนี้แหละ ที่พ่อช่วยค่าซ่อมรถให้
แถวนี้มันมีร้านซ่อมรถเปล่าวะเนี่ย
อ้าวพ่อหนุ่ม รถเป็นอะไร
มันสตาร์ทไม่ติดน่าจะเสียครับลุง
อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวนะลุงโทรตามช่างให้ลุงรู้จักช่างอยู่
จริงเหรอครับลุง ขอบคุณมากนะครับ
เรียบร้อยครับผม
เท่าไหร่ครับ
เอ่องานแค่นี้ก็ห้าสิบบาทครับ
เอ่อน้องรับโอนไหมครับ
เอ่อรับครับ
โอเค เอ้า แบตมาหมดเลยตอนนี้นะ
อ้าว จะทำยังไงล่ะครับทีนี้
อันนะครับ
เอา ลุงจ่ายให้ก่อนไหมวันนี้ลุงติดตัวอยู่ห้าร้อยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับลุงแค่นี้ผมก็เกรงใจมากแล้วครับ
เราคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันได้
เอายังไงครับ ลุงจะจ่ายใช่ไหม
อ่ะ
นี่ครับเงินทอน ขอบคุณลุงมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ผมขอบคุณมากนะครับลุงถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะใช้คืนแน่นอนครับ
อ๋อไม่เป็นไรเอาที่สะดวกนะถ้าลุงขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ให้ผมไปส่งไหมครับ
อ๋อไม่ต้องบ้านลุงอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อ
เดินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
งั้นผมขอให้ลุงโชคดีนะครับขอบคุณคุณลุงอีกครั้งครับ
นี่ก็แสดงว่าเงินห้าสิบบาทที่หายไป ก็เป็นเพราะ
เพราะวุฒิเองอะ วุฒิไม่คิดเลยนะ ว่าดาจะเบียดเบียนพ่อตัวเองได้ขนาดเนี้ย
วุฒ วุฒฟังดาอธิบายก่อนนะ
จะให้วุฒิฟังอะไรอีกดา ก็วุฒิเห็นแล้วก็ได้ยินพฤติกรรมที่ดาทำกับพ่อตัวเองทั้งหมดแล้วอะ วุฒิว่า วุฒิรับไม่ได้วะกับการกระทำของดา พอขนาดพ่อที่เลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กดายังไม่รักเลย แล้วดาจะไปรักคนอื่นได้ไง วุฒิว่านะ คนอย่างดา มันรักคนอื่นไม่เป็นหรอกนอกจากตัวเองอะ เราเลิกกันเถอะ
ไม่ ไม่นะวุฒ ดาไม่เลิกกับวุฒนะ ยังไงดาก็ไม่เลิกกับวุฒ
นั่นสิ มันเป็นความผิดของลุงเองแหละที่ไปช่วยพ่อหนุ่มไว้วันนั้นน่ะอย่าเลิกกันเพราะลุงเลยนะ
มันไม่ใช่เพราะลุงหรอกครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะฮะ ว่าผมรับไม่ได้กับการกระทำของผู้หญิงคนนี้ ลุงเข้าใจผมนะครับ
ลุงเข้าใจ
แต่ ดาไม่อยากเลิกกับวุฒิอะอย่าทิ้งดาไปนะ อย่าทิ้งดาไปนะวุฒิ
มันไม่มีประโยชน์แล้วดา เพราะแค่พ่อแท้ๆของดา ดายังไปเบียดเบียนเขาเลย แล้วถ้าเรายังคบกันอยู่อีกดาไม่ไปเบียดเบียนพ่อแม่วุฒิเหรอ ปล่อยเถอะดา
วุฒิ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 จะทิ้งดาไปวุฒิ วุฒิ พ่อ ดาวขอโทษนะ ที่ดาเคยพูดไม่ดีกับพ่อ ที่ดาเคยเบียดเบียนพ่อ ดาผิดไปแล้วพ่อพ่อพ่อยกโทษให้ดานะ มูดมันก็ทิ้งดาไปแล้วพ่อดาไม่เหลือใครแล้วนะพ่อ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ พ่อให้อภัยลูกเสมอ ถึงลูกจะไม่มีใครนะ ก็ยัง ยังมีพ่ออยู่นะลูกนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ